คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้งานเครื่องเล่นเกม E หก นะครับ อันนี้คือกล่องของเขานะครับ อ่า อันนี้ตัวเครื่องเขานะครับ หน้าตาของเขานะครับ มีสองลำโพงคู่นะครับ ปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ครบนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียง ช่องใส่ Memory Card นะครับ ช่องต่อจอย ช่องชาร์จแบตนะครับ วิธีเปิดเครื่องก็กดค้างไว้นะครับ เปิดเครื่องมามันจะมี มันจะอยู่หน้านี้นะครับ เครื่องนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มเขานะครับ เนี่ย สี่มุม วิธีการชาร์จแบตก็เสียบตรงคำว่า ดี ซี สายชาร์จหัวชาร์จแนะนำเป็น ห้า วี สอง เอ นะครับ สำหรับสายชาร์จของมือถือกำลังไฟสูงๆจะชาร์จไม่เข้านะครับ แนะนำเป็นสายชาร์จ สอง เอ ก็พอนะครับ ต่อมาเราก็มาดูตั้งค่านะครับ เพื่อเปลี่ยนภาษานะครับ เครื่องนี้จะรองรับภาษาหลายภาษานะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลดแสงเพิ่มแสงนะครับ ส่วนแว่นขยายนี้ก็จะเป็นการค้นหาเกมนะครับ เช่นเกม มาริโอ นะครับ มันก็จะขึ้น มาริโอ มาเพียบเลยนะครับ ประมาณ สิบ ภาคนะครับ ส่วนโปเกมอนก็ใครจะหาโปเกมอนก็พิมพ์คำว่าโปเกมอน โปเก อ่าก็จะมีโปเกมอนขึ้นมานะครับ เยอะมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ภาคเลยนะครับ เครื่องนี้จะมีรองรับประมาณ สิบ กว่าเครื่องเกมนะครับ จะมี PSP Ps1 Nintendo หกสิบสี่ Nintendo ต่างๆนะครับ ต่อมาวิธีการติดดาวนะครับ ที่เกมที่เราชอบเล่นนะครับ กด L นะครับ ติดดาว เช่น บัดดี้โลภาคสอง เกมปลูกผักฮาร์วอนมูนนะครับ แล้วก็มาคำว่าดาวตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นเกมที่เราชอบเล่นมาตรงดาวนะครับ เครื่องนี้มีเป็นหมื่นเกมนะครับ เกมไหนเราชอบเล่นเราก็ติดดาวไว้ ถ้าเราไม่อยากติดดาวเราก็กด กดเอาดาวออกนะครับ แอล หนึ่ง เหมือนเดิม ต่อมามาสอนเซฟเกมนะครับ วิธีการเซฟเกมก็กด ตัว M นะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ เนี่ย มันมีหลายช่องนะครับ เราสามารถเลือก ช่องได้ช่องหนึ่งช่องสองช่องสาม อ่าผมจะเลือกช่องหนึ่งนะครับ กดเซฟตัวนี้เสร็จเราก็ออกจากเกมนะครับ แล้วก็เข้าเกมเดิมนะครับ ถ้าเราอยากกลับไปเล่นเกมเดิมก็เข้าเกมเดิม แล้วก็กดตัว M แล้วมาคำแล้วเราก็เลือกช่องหนึ่งนะครับ สล็อตหนึ่งที่เราเซฟไว้แล้วก็มาคำว่าโหลดโหลดตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยบรรทัดนี้นะครับ กด A เข้าไป มันก็จะกลับมาหน้าเดิมตรงที่เราเซฟไว้นะครับ ต่อมาจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนปุ่มนะครับ เพราะเครื่องนี้ปุ่มบางเกมอาจจะไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนปุ่มได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ปกติมันต้องกดต่อยใช่ไหมครับ แต่มันไม่ต่อยแล้วก็มากดตัว M เนี่ยเลือกอันนี้ นะครับ กดเข้าไปแล้วก็มาเปลี่ยนปุ่มได้ครับ อันแรกผมจะเปลี่ยนเป็น ตัว X นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Y ตัวที่สามเปลี่ยนเป็น A ตัวที่สี่เปลี่ยนเป็น B อันนี้ก็ L L หนึ่ง R หนึ่ง L สอง R สอง นะครับ แล้วก็กด Start นะครับ เสร็จสิ้น แล้วก็กดเข้าไปเล่นใหม่นะครับ เนี่ย อันนี้เราก็กลับมาได้ปกติแล้วนะครับ ปุ่มเราก็จะเหมือนกับเครื่องเกม PlayStation หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็แปลงร่าง เครื่องนี้จะมีประมาณ หมื่น เกมนะครับ การ์ด หกสิบสี่ กิก ในเกม Play หนึ่ง จะมีประมาณ สี่สิบ เกมนะครับ ก็จะมีพวก Buddy Roll บุกผัก Harvest Moon นะครับ เกมตามนี้นะครับ เกมพวก Ps หนึ่ง อันนี้เล่นได้ลื่นทุกเกมนะครับ เพราะเครื่องตัวนี้รองรับถึง PSP ส่วนเกม PSP ก็จะมีประมาณ ห้าสิบ กว่าเกมนะครับ จะจะมีเกมตามนี้เลยนะครับ ก็เล่นเกม God of War ได้ด้วย เกม PSP เครื่องนี้จะลองจะเล่นได้แค่เบาๆนะครับ จะเล่นพวกเกมสเปคไม่สูงนะครับ พวกสเปคสูงๆก็อาจจะกระตุกหน่อย เช่น God of War จี ที เอ อะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับการใช้งานก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ